คุณต้องตกลง ใจว่าจะอยู่กับใคร เราจะไปอยู่กับครอบครัว ครอบครัวที่เราต้องการจะอยู่เลย เช่นเราอยากจะอยู่กับลูกชายคนโต เราจะอยู่กับลูกสาวคนเล็ก อันนั้นก็คือไปอยู่ตอนนี้เลย แต่วันที่ถ้าหากว่าคุณเกษียณจากการทำงานอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนไปเป็นกลับไปอยู่บ้าน อันนั้นแหละจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ อายุร้อยหนึ่งนี่ไม่รู้จะพูดกับใครแล้ว บางทีพี่ก็ไม่อยู่น้องก็ไม่อยู่แล้ว อาจารย์อยากให้เรามาเปลี่ยนมิติ ตอนนี้เราก็ขยับกันมาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ในตอนนี้อาจารย์ก็จะรวมกันไว้เป็นสามเรื่องใหญ่ๆค่ะ เรื่องแรกเนี่ยเรื่องที่เราจับต้องได้ก็คือเรื่องเงิน ถ้าผ่านมาถึงวันนี้ ท่าน จะต้องมีแนวคิดและรู้แล้วว่า ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราจะมีสตังค์ใช้สักเท่าไหร่ ไอ้ที่เรามีอยู่เราจะใช้มันอย่างไร ให้มันเหมาะสม ให้มีกิน มีใช้ตามสมควร ถ้ามีเหลือค่อยไปเที่ยว หรือไปทำกิจกรรมอื่นๆที่ชื่นชอบ ตอนนี้ของอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อแล้ว ซื้อมาไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ของที่ให้ความสุข ก็ดูว่ามันเกินไปไหม ถ้าหากว่ามันไม่เกิน มันอยู่ในเขตขอบเขตที่เราสามารถที่จะสนับสนุนมันจับจ่ายใช้สอยมันได้ก็เอา แต่ถ้ามันเกินไปทำให้เกิดความเดือดร้อน อันนี้ต้องคิดใหม่นะ อันที่สองที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะพูดถึงเรื่องบ้านอย่างเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วที่อาจารย์อยากจะบอกไปในนี้เลยก็คือคุณต้องตกลง ใจว่าจะอยู่กับใคร ถ้าตั้งใจว่าจะอยู่กันสองคนตายาย ให้คิดต่อออกไปว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนหนึ่งไม่อยู่แล้ว อีกคนจะอยู่คนเดียวได้ไหม ถ้าหากว่าบอกว่าไม่เอาละไม่อยากอยู่สองคนตายาย เราจะไปอยู่กับครอบครัว ครอบครัวที่เราต้องการจะอยู่เลย เช่นเราอยากจะอยู่กับลูกชายคนโต เราจะอยู่กับลูกสาวคนเล็กหรือเราจะอยู่กับคนไหนที่เขาสามารถที่จะให้การดูแลเราได้ อันนั้นก็คือไปอยู่ตอนนี้เลย อย่าไปอยู่กันสองคน อีก ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ หกสิบ อยู่จนถึง แปดสิบ พอ แปดสิบ เข้าอยู่ไม่ไหวแล้ว ต้องย้ายกลับมาอยู่กับลูก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะต้องการการปรับตัวค่อนข้างมากนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ อาจารย์ว่าต้องวางแผน แล้วอย่างไรก็ตามต้องมีการที่จะปรับนะคะ ให้มันเป็นไปตามวาระได้ด้วย อาจารย์เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะคะ ท่านจะติดที่ บอกว่าจะอยู่บ้านนี้ นี่บ้านของฉันอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่งงานก็อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ ไม่ไปไหนแล้ว ถ้าการไม่ไปไหนแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดความยากลำบาก เราจะต้องปรับตัวเราไหม ว่าในที่สุดวันหนึ่งอาจจะต้องไปอยู่กับลูก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเรายืนยันจะอยู่ตรงนี้แล้ว การดูแลมันจะยากลำบาก หรืออาจจะเป็นอันตรายกับตัวท่านเอง ท่านอาจจะต้องคิดใจเผื่อเอาไว้ตั้งแต่ต้นๆเลยค่ะว่าเราอาจจะต้องมีการปรับว่าจะอยู่ตรงไหนอย่างไรให้เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะ คืออันที่สามก็คือเรื่องของสังคมรอบๆตัวคุณ จากคนถ้าเคยทำงานประจำอยู่ คุณมีสังคมที่บ้าน แล้วคุณมีสังคมที่ทำงานซึ่งอาจจะอยู่ เจ็ด แปด เก้า ชั่วโมงอยู่กันตรงนั้น มีเพื่อนร่วมงานซึ่งอาจจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไป คนเก่าไปคนใหม่มา หรือทำงานที่อยู่ในอยู่ตรงเนี้ยนะคะ อยู่ในแผนกเนี้ยทำมาตั้งนาน มันก็เป็นอะไรที่คุ้นชิน แต่วันที่ถ้าหากว่าคุณเกษียณหรือคุณเปลี่ยนนะคะ จากการทำงานอยู่ตรงนี้เปลี่ยนไปเป็นกลับไปอยู่บ้าน อันนั้นแหละจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ คิดไว้ ว่าเราจะอยู่อย่างไร เราจะทำอะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้ใช้สมองอยู่เสมอ กลับไปอยู่บ้านได้ ดูทีวีได้ แต่คุณจะต้องทำอะไรที่มีการคิดด้วยว่าจะต้องทำอะไรอย่างไร มีการวางแผนการใช้ชีวิตในแต่ละวัน มีการกำหนดว่าในแต่ละเดือนต่อละสัปดาห์จะต้องมีกิจกรรมอะไรที่เป็นพิเศษไหม แล้วก็วางแผนเอาไว้ แล้วก็บริหารจัดการตามนั้น และเตรียมพร้อมรับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่เข้ามา แนวทางในการปรับตัว อาจารย์คิดว่าที่สำคัญอันแรกๆเลยคือเตรียมใจแล้วว่าเราพร้อมจะปรับตัว ถ้าสิ่งที่เราเคยเห็นในอดีตอยู่มาจนถึงวันนี้ หกสิบ ปี แล้วต่อไปข้างหน้ามันอาจจะไม่เหมือนเดิม คนที่เคยอยู่เคยเห็นหน้ากันทุกวัน ก็เปลี่ยนไป ย้ายไป อาจจะมีเสียงเอะอะอึกทึกมากขึ้น หรือบางทีอาจจะเงียบเหงามากขึ้น อันนี้อันแรกเลยก็คือต้องรู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เราจะต้องเตรียม และพร้อมที่จะปรับตัว อันที่สองก็คือเราก็ต้องเมตตา เมตตานี่รวมทั้งเมตตากับตัวเองนะ แล้วก็เมตตากับคนรอบๆตัวด้วย บางครั้งมันอาจจะมีเสียงหมาแม่ลูกอ่อน มีการก่อไฟ มีรถที่แต่ก่อนไม่เคยมาขายอาหาร วิ่งเข้ามาขายในหมู่บ้าน แต่ก่อนเงียบๆ ตอนนี้มันไม่เงียบ อย่าไปหงุดหงิดกับมันนะคะ อย่าไปหงุดหงิดกับมัน อ๋อ อันนี้เป็นธรรมดา ก็ดีเนาะ คิดเป็นว่ามันดีแทนที่จะต้องเดินออกไปถึงตรงนู้นก็มีคนมาถาม ถ้าเกิดต่อไปข้างหน้าสนิทสนมกัน เราก็ต้องบอกว่าเราอยากกินอันเนี้ย ถ้าเจอช่วยซื้อมาหน่อยนะ แล้วมาเรียกที่บ้านด้วย อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราไปทางบวกเนาะ เพราะนั้นก็คือเตรียมนะคะ เตรียมพร้อมที่จะปรับตัว พยายามมองหาสิ่งดีๆ ในสิ่ง ในอันที่มันมีอยู่ตรงนั้นนะคะ อ้อ อีกอันนึง อาจารย์นึกขึ้นมาได้ อาจารย์พบว่าคนไทยเนี่ยมักจะนับเพื่อน ในคนรุ่นเดียวกัน ในคนที่อายุใกล้กัน พอเราอายุ แปดสิบ เพื่อนเราก็น้อยลงไปเรื่อยๆ อายุ เก้าสิบ แทบจะไม่มีใครเหลือแล้ว อายุร้อยหนึ่งนี่ไม่รู้จะพูดกับใครแล้ว บางทีพี่ก็ไม่อยู่น้องก็ไม่อยู่แล้ว อาจารย์อยากให้เรามาเปลี่ยนมิติ ของการมีเพื่อน ต่างวัย นะคะอันนี้อาจารย์เคยได้ตอนที่อาจารย์ไปเรียนหนังสือต่างประเทศ วันหนึ่งอาจารย์ตรวจคนไข้อายุแปดสิบปี แล้วอาจารย์ก็ถามว่าเอ้ยหลังจากยูเสร็จจากที่เราตรวจกันแล้วเนี่ยจะไปไหนต่อเขาบอกว่าอ๋อฉันจะไปตกปลา อาจารย์ก็ถามว่าไปตกปลากับใครบอก my friend เพื่อนฉันชะโงกหน้าออกไปดูอ่ะไม่เห็นมีใครอายุแปดสิบอยู่ตรงนั้นเลย ปรากฏว่า คนไข้อาจารย์ก็บอกว่านี่ไงเพื่อนฉันเด็กแปดขวบค่ะ บอกว่านี่แหละ my friend เวลาที่เราคบ คนอื่น แล้วคิดว่าเป็นเพื่อนเรา เราจะมีมิติ ของการให้การรับในลักษณะต่างกัน ถ้าเราบอกว่านี่เป็นรุ่นน้องเราอาจจะไปกดขี่เขาเนาะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเป็นเพื่อนนั่นก็คือเราจะสื่อสารเราจะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบคนเสมอกันมีการให้มีการรับซึ่งอาจารย์คิดว่าอันนี้คือเหมาะสมกับชีวิตที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในช่วง วันปลายๆของเรา ก็มาสรุปกันนิดนึงว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะคะ เงินเตรียมให้พร้อมถ้ามันเตรียมแล้วยังไม่พร้อมก็ต้องจัดการให้ใช้ได้เอามีกินก่อนแล้วถ้าเหลือก็เป็นมีใช้แล้วก็เรื่องบันเทิงก็ค่อยว่ากันอันถัดไปก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมรวมทั้งครอบครัวด้วยเราจะอยู่กับใคร อยู่น้อยคนอยู่มากคนมีข้อดีข้อเสียต่างกันเราต้องเตรียมใจ แล้วก็อย่าลืมว่าสังคมเปลี่ยนไปทุกวันรุ่นก่อนรุ่นหลังก็ไม่เหมือนกันลูกเราวันนี้กับวันนั้นก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างสำคัญที่สุดก็คือใจ ที่จะเปิดกว้างแล้วก็ตั้งใจที่จะปรับตัวให้อยู่ได้ คิดบวกทุกวันคิดให้มีความสุขแล้วก็ยิ้มรับทุกวันว่าวันนี้อีกวันหนึ่งที่มาถึง ลำดับต่อไปเราก็จะคุยกันถึงเรื่องที่อาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเรารู้แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง เรารู้แล้วว่าเราจะมีสรุปเนื้อหากันว่าจะต้องยังไงยังไงแต่ที่สำคัญอะไรที่เราเอามาใช้กัน สำหรับที่จะให้เกิดประสิทธิภาพของการที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข เป็นเรื่องของการ เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง